หามื้อเย็นกินในงบ
มื้อเย็นงบหนึ่งร้อยบาทจะกินอะไรได้บ้างไปดู
หนึ่งร้อยบาทกินอะไรได้บ้างไปดู
ผมเอาแปดไม้ครับ เอาเนื้อครับเนื้ออันนี้ ครับผม
บาท อืม อืมน้ำจิ้มอร่อย ทุกอย่างดี
เนื้อย่างซอสน้ำตกแล้วก็ราดซอส อื้อหืออันนี้น่ากินมากดูดิและแน่นอนเมื่อมื้อเย็นของเราไม่ใช่ข้าวเราก็ต้องกินสิ่งนี้
ไม่มีไข่อ่ะ เดี๋ยวหาไข่ก่อนเลยนะ อืม สี่ตัวร้อยบาท มื้อเย็นเด็ดๆเลย
มากินดีมาก คู่กับแตงกวาญี่ปุ่น เนื้อเหนียวนะแต่ว่าแบบเหนียวอร่อยอ่ะ มันดีมาก และแน่นอน
อร่อยสุดๆไปเลย หนึ่งร้อยบาทแบบได้แถมไข่หมึกล้วนๆ ดูดิ โอ้โห อืม
ไปคอนโดกินคู่ยอดข้าวที่สุดซอสน้ำตกเขาออกหวานๆมาสุดท้ายเหมือนจะไม่เผ็ดแต่พริกขนาดนี้
happy ของแถม ป๊าบ เผ็ด สะใจโจ๋ป๊าบจิ้ม เยี่ยม
ใครเป็นโรคหัวใจเลื่อนผ่านไปก่อนคอนโดมันล้วนๆไป ยกนิ้วตลอดไป
และสุดท้ายเมนูไหนน่าสนกว่ากัน คอมเมนต์เลย